ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นสระ โอเคไปกันครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมวันนี้หน้าเกมของ Fruity Candy นะครับผมเกมใหม่ค่าย PG ของเราจะไปจัดกันเลยไม่ครับเมื่อวันนี้ทุกวันที่900ถ้วนนะครับผมเปิดไป40บาท ขึ้นต้นอุ้ยเข้าฟรีไปเลยเหรอโอ้โหผลไม้มันเป็นจังไดวะสูมันเป็นจังได โอ้โห Fruity ยะไปแล้วดอกแรกอุ้ยองุ่นองุ่นสวยงามอารามแต่มา20มาดิเพื่อนครับไหลมีเหลืองแหม มีเหลือง แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันบอกว่ามันไม่ใช่แต่ว่ามันจุ่ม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 จิ้มแม่ ไหลต่อเพื่อนโอ้ยอย่าว่าดิคนดีอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครกูมีเหลืองกูไปไหนนะ เอาแล้วไงครับผมไม่เอานะเพื่อนครับอย่าว่า โอ้โหกูว่าแล้วทำไมเข้าไว เร็วแท้โอเคน้องเหลืองมาสวยงามขอประดาวประดาวหนึ่งประดาวโอ้ย ไม่ก็ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเคอ๋อเมื่อกี้อ่านอยู่ตรงข้างหน้านั้นด้วยครับเขาบอกว่าถ้าได้ free spin มา หนึ่งตัวจะเพิ่มไป2หมุนแล้วก็เพิ่มตัวคูณแล้วครับผมไปต่อเลยขอไป90ไปกัน มันเปิดมาอย่างนี้ก็ต้องขยี้เข้าไปดอกแรกมาดิครับผมแอปเปิลไหลหัวใจเต้นแรงหน่อยหัวใจช่องนี้โอเคมีเหลืองหัวใจไปดิเพื่อน360ไปเพื่อนปลาดาวปลาดาวลงมาแล้วไหลไปดอกไม่รู้จะเกเตอร์ลงมาด้วยเอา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 นะโดนะโดนะโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยตัวเองอ่ะ โอเค bet 90เอาไว้ รอบนี้อย่าทำให้ผมผิดหวังดอกแรกพลาดไปไม่เท่าไหร่ดอกต่อไปอู้ยแอปเปิลแอปเปิล ไฟเดิมไม่สมงแรงร้ามา108ไอ้เขียวก็จีโอ้ยไม่เกิด ไม่เกิดโอเควิ่ง free spin มาผมบอกไป2หมุนเพิ่มไม่เพิ่มตัวคูณอุ้ยไปคูณ15เลยเหรอวะแจ่มเลยวิ่งมา324ไอ้เขียวก็จี เอ๊ะไม่ได้ไหลเลย เอ้า free spin มาอีกสวยดีครับไปคูณยี่เอ้ย แจมแจมมามามาแจมมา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  น่ารักโอ้โหสตรอเบอรี่น่ารักคือคักเวลาเราเล่นสตรอเบอรี่ใจเย็นๆเวลาน้องเล่นน่ารักน่ารักเออคือคักเวลาน้องเล่น แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลช่องหนึ่ง เจ็บตัวเบยกูรู้สึกว่า ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้แอปเปิลหนึ่ง อ กูไม่ค่อยดีเลย สภาพจิตใจย้ำแย่ไป504องุ่นองุ่นได้ไหมช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้มันต้องทำได้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อนไม่ให้กูว่าโอ้ หัวใจเต้นแรงมา432ครับผมองุ่นองุ่น เอ๊ะไม่ไหลด้วยสมุนสุดท้ายว่าอย่างไรวีสปีดลงมา น้ำเขียวค่ะจีวิ ว่ามัน ทำอะไรของกูเนี่ยโอ้โหอยากขายที่สุด ที่สุดในต่างโลกครับโอ้ยแต่นี้นะของฟรีด้วยนะไม่อะไรนะมา2,100 ไป bet 200เนี่ย อยากขายที่สุดโอเคปะดาวปะดาวอะไรมาอุ้ย น้องแอปเปิลดอกนี้มาดี1,400ปะดาวปะดาวสงสารหัวใจเต้นแรงสวยดอกหนีไปไม่2,700โลเรื่องมันต้องราไปเลยหนีไปก่อนครับผม4,300มาอีกเพื่อนกลับไปต่อใหญ่หยุดยั้งกันตาตาเข้าปิดเลย โอเค ชีวิตยังมีพรุ่งนี้และดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามันต้องจำให้ดีหาดียังยืนบนผ้าสุธาจงจะเดินทางสู่อะไรหยุดยั้งกับตาตาไม่ไปดังฟันจะเป็นความมาฟันฝ่า โอเคไปไม่หยุดดันเป็นสามหมดแล้วว่ะเพื่อน ว่าแล้วไงมึงกูเบรก200นะเนี่ย เฮ้ยได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเอาน้ององุ่นมาหัวใจช่องหนึ่ง กุ้มใจจริงๆรักยิ่งยิ่งก็เขียวกระปิดสตรอเบอรี่สตรีเบอร์ร่าโอ้โห3,200ไม่รู้ว่ะ ยาสตรีเบลโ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 ล ปีละเป็นใหม่หนึ่งรอบเพื่อนจะดีใจไปเลยครับ ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอ เธออยู่แห่งไหน ฟ้าใหญ่โอ้โห จริงเหรอวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนครับคูณ30แล้วนะ น้องฟ้ามีพิษอะไรยิบยับสวยงามเลยครับปะดาวปะดาวหนึ่งเหลืองหนึ่งสตรอเบอรี่ สตรีเบอร์ร่าสตรอเบอรี่กูก็รออยู่ตั้งนานไม่ได้ใช้เหรอเพื่อน สมมติสุดท้าย ติดเป้าแต่เข้าง่ายนะแต่ติดเป้าไปหน่อยนะ สุดท้ายว่ายังไงกูพอแล้ว เลิกเลยโอเคพอเลิกเลยเพื่อนครับมา14,000โอเคเพื่อนครับวันนี้กำไรมาที่14,000ตัวนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย